วันนี้มาดูนะครับในส่วนของงานนะครับ ถอดแบบนะ ช่างเนี่ยทำการถอดแบบนะครับ ตอนเช้าเนาะวันนี้วันที่ ห้า ตุลานะครับ เราเทกันตั้งแต่วันที่ สาม ซึ่งวันที่ สาม เนี่ย เทเสร็จห้าโมงเย็นใช่ไหมครับแปลว่าเราต้องถอดแบบเนี่ยวันที่ สี่ ห้าโมงเย็นซึ่ง มันก็เป็นเวลาเลิกงานแล้วดังนั้นเนี่ยเราต้องมาถอดแบบตอนเช้านะอ่าถอดตอนเช้า พอถอดเสร็จครับก็ทำการนะครับตรวจสอบเลยว่า มันอ่า สมบูรณ์หรือเปล่านะครับ อย่างเช่นนะครับเราถอดแบบมาแล้วมันมีโพรงมีอะไรต่างๆนะครับ ก็ทำการซ่อมนะ ต้องซ่อมก่อน แต่อันนี้ผมเช็คหมดแล้วเรียบร้อยครับไม่มีนะให้ดูนะครับ ผมต้องบอกว่าให้ ใช้การจี้เนี่ยตลอดนะ การจี้ปูนเนี่ยสำคัญมากครับผม ถ้าคุณไม่จี้เลยนะครับ มันจะเป็น อ่าโพรงขนาดใหญ่อยู่ ซึ่งถ้าเป็นรูตามดเล็ก ๆ น้อยๆอ่ะมันไม่ได้มีผลนะ กับความแข็งแรง แต่ถ้าเป็นโพรงเลยนะมีผลแน่นอน แล้วเราต้องมาซ่อม พอเราต้องมาซ่อมเนี่ย มันก็จะเสียเวลาตรงที่ว่านะครับ รถขุดมาแล้วเราจองคิวรถขุดมา เราก็ต้องมาเว้นไว้หลุมนึงอ่ะถมมือสิครับ คราวนี้นะครับก็จะลำบากเนาะอ่าในส่วนของรายละเอียดงานก็ต้องดูนะครับ ก็จะดูแค่ในเรื่องของประมาณนี้แหละ ก็คือในส่วนของ ตัวความสมบูรณ์ของการเทเนาะต่อมาครับผมทางช่างเนี่ยมีการหาระดับนะครับเนี่ย เขาหาระดับตอหม้อไว้นะครับ อ่า เดี๋ยวเขาจะเทลีนนะ อันนี้เขาเผื่อเนาะเทเผื่อ อ่า เผื่อตัดนะครับ เดี๋ยวเขาจะ เทลีน อีกทีหนึ่งนะครับ อ่า เทลีนอีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะทำการนะครับผูกคานนะครับ งานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับของบ้านหลังนี้นะครับ ขั้นตอนงานไม่ได้มีอะไรมาก แล้วก็เริ่มทำการพันพลาสติกด้วยนะครับ แต่ที่จริงอ่ะไม่ต้องพันก็ได้นะ ความชื้นขนาดนี้นะครับ เพราะฝนมันตก นะเอาแต่ช่างเขาอยากพันให้เขาพันไป ต่อมาครับผมในส่วนของหลุมชุดนี้เนี่ย ผมต้องบอกงี้ ถ้าใครดูในตอนที่แล้วอ่ะตั้งแต่ตอนขึ้นเสาเอกเสาโทเนี่ย เรามีการนะครับสูบน้ำออกจะเห็นว่าน้ำมาใหม่อีกแล้วครับ มันเป็นน้ำครับที่มาจากฝั่งเนี่ยมันซึมผ่านใต้ดินมาฝั่งนั้นน้ำเยอะมาก นะครับ ซึมผ่านมาแต่มันมาสุดแค่ช่วงนี้ครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นพื้นหินนะครับ ลาดเอียงไป นะครับ คือเป็นดินแข็งอะแล้วก็มีกรวดนะครับส้มๆอย่างเงี้ยปนเต็มเลยนะครับ ก็เลยทำให้น้ำอะสุดแค่ตรงนี้ แต่ว่าผลกระทบจริงๆนะครับ จะอยู่ที่บ่อซึมชุดนี้ครับ บ่อซึมชุดเนี่ยจะรับน้ำล้างจานนะครับ เดี๋ยวผมต้องใช้วิธีการก็คือ อ่าทำเปิดฝาขนาดใหญ่ไว้นะ แล้วก็มีฝาปิดเอาไว้ให้เจ้าของบ้านใส่เครื่องสูบเอาไว้ครับ เนื่องจากไม่มีรางระบายน้ำสาธารณะเนาะ ก็จะลำบากในส่วนของงานตรงนี้นิดนึงประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ